สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างทำให้เรารู้สึกเครียด หรือมีความไม่พอใจ ขัดใจ เพราะงานที่คิดไว้มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ให้คุณพยายามจัดการเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีนะคะ เพราะช่วงนี้อาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่าย เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด ให้พยายามจัดการแก้ไขปัญหาให้ดีค่ะ พยายามประสานงานกับคนรอบข้างให้ดี ระวังความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเราสามารถจัดการอารมณ์ของตนเองได้ คุณก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเรื่องงานให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ การเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกโกง จะร่วมหุ้นทำกิจการงานใดๆกับใครก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังไว้ให้ดี อย่าประมาท จะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ ต้องดูรายละเอียดเงื่อนไขให้ดีนะคะ ระวังการให้คนกู้ยืมเงิน มีโอกาสที่จะไม่ได้คืน แล้วต้องระวังอย่าเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย สิ่งที่เป็นสีมืดๆเทาๆ คุณไม่ควรไปยุ่งนะคะ เพราะจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนิดๆหน่อยๆ ที่มันมีความรู้สึกว่าเขาพูดไม่หมด เหมือนเขาปิดบังอะไรเราอยู่นะคะ หรือตัวเราเองนี่แหละค่ะ หรือตัวเราเองก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องปิดบังอยู่ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ การที่เขามาคุยเหมือนมีเจตนาอะไรที่แอบแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนักนะคะ อาจจะมีในเรื่องของอาการภูมิแพ้บ้างเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าแพ้อาหารหรือแพ้ขนสัตว์ ก็ต้องระวังให้มากนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเล่นเลยค่ะ เพราะดูแล้วจะเสียมากกว่าได้นะคะ และยิ่งเล่นเนี่ยก็จะเสียเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ